โอ้โหเฮีย
โอเคเล่น
แม่งเก่งมากแม่งโคตรเก่งเลยเฮีย จริงเก่งมาก
อ๋อ
Last player standing.
ลบร้อยสอง
หลังมาเพื่อน
โอเค แผลที่กลางหลังเป็นความอัปยศของน้ำตา
ความอับอาย
Take aim, then fire.
ความอับอาย
กูดับอายแล้ว
Spike planted. Last player standing.
โอ้ หนังติ๊กอยู่เฮีย
One enemy remaining.
ใจอะไรมั้ง
Hiding. My ultimate is ready.
โอ้ไปมาก พร้อมมาก
แอคสักหน่อย
ไม่เดินสักทีเฮีย แม่งอยู่ทุกทาง
Last player standing. One enemy remaining.
ใช่ตัวเอลโบป่าวะ
ไม่รู้
เออไม่ใช่
ตีดีไหมวะเนี่ยเลือดเราน้อยเกินวะ
เดินเว้น
เฮ้ยมันพังมันพังที่วายกูข้างบนอ่ะ
มันเว้นได้เยอะนะ
Spike down A.
เชี่ย
Thirty seconds
แม่งได้บอมไปแล้ว
Last player standing. One enemy remaining.
กล้องได้
มันวิกอยู่ข้างบนแล้วเออ
รอมันดรอปได้
Ten seconds left.
โอ้ ไอ้เหี้ย หัวใจจะวายแล้ว
วันฟอร์ม
บี บี
You are divided.
มันอีกแล้วเหรอวะ
มีตัวหนึ่ง
Sneaky, sneaky.
Spike planted.
Yeah, boy.
พอตัวนี้พอตัวนี้เฮ้ยกูไหนเลย
กูเลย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 
กูหัวตายกูให้
One enemy remaining. Reloading.
มีปืน
Thrifty.
อันมีเมียตัวหนึ่งซ้ายขวา
Last player standing. Spike down A.
แม่โดนสิงตัวเดียวไอ้สัส
กูไม่น่าเก็บออฟเลยวะให้พี
เดี๋ยวมา
One enemy remaining.
ตัวนี้ล่าสุดอยู่มิดอะได้หมด
Thirty seconds left.
เสียงมันเหมือนใกล้แล้ววะ โอ้เฮียอีสัสมี
มันอยู่นี่สิ
อืม
Spike down A. Last player standing. One enemy remaining.
Did you see their face? Teleport's ready.
ยิงปัญญาอ่อนอะไรของมันวะไอสัตว์
เอา เอายังไง
Thirty seconds left.
เฮ้ยกดแล้ว
Player standing.
ห้องน้ำตัวนึงพิมพ์ว่ามา
One enemy remaining.
อุ้ย
เฮ้ยอย่าตก
Inflation
<laughs>
My God
ไม่อย่างไร
Inflation
เชี่ย คัดเหรอวะเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ได้ดูเลยโทษ
เสีย
ขวย
บิมอยู่แหลมโล
เฮ้ยมันจะกลับนะ กลับนะ
ไม่โดนไอ้เหี้ยไอ้กลับจริงเหรอ
ทำมิ่งดีจัดสาย แล้วสายแล้วสายแล้ว
Last player standing.
มามาแล้ว
ชิวชิวชิวโอ้โหไอ้ที่ทำวิ่งนี้อีกแล้ว
Spike planted.
บิมวางบิมวางบิมวาง
ไอ้ซ้ายซ้ายซ้ายสองตัวเลยนะ
One enemy remaining.
เออ เอาอะแก้แค้นว่ะ
แก้แค้นสักหน่อย
เยี่ยมแบบจัดไอ้สัส
ไปโคตรกาก
เริ่มจัดเริ่มจัด
แต่ว่า
สองตัว
โอ้ บีเพลเยอร์
กูจะเก็บทำไมวะ
โอเค
Let's go man let's go we actually good พี่รักอย่าพี่รักอย่าพี่รักอย่า
เฮ้ยมันมีสีแล้วมั้ง
เรียนล็อก
เจอคนพี่
ถ้าใกล้แล้วบอกกูกูยิง
ได้ละ
มึงออกมาจากตรงนั้นนะ
มันชี้ลงมาได้มันชี้ลงมาได้เว้ย
My territory, my rules.
เร็ว
เชื่อละ
มันพีมึงเฮ้ยมึงมีอันตีนี่หว่า
ไม่เส้นเป็นยังไงนะ
Last player standing.
ยังไม่เคยกดกู้
เออยัง รอมันกู้รอมันกู้ กด
โอ้
One enemy remaining.
สวยครับ
กู้ไงทันครับ
อ่า มึงดูพาเลยว่ากูไงทันครับ
กูเข้าทางแล้วกูต้องออกจากทางด้วย
เอาเลย
เอา
อะไร
เป็นเสียงไพ่เลย
เอา
เออ
<laughs>
เอา